ไม่น่าเชื่อจะตีฉิวขนาดนี้
เดี๋ยวเพิ่งเดิน รอข้างก่อน ไป
มึงระวังไอ้นี่ด้วยนะเว้ย งูเขียวหางไหมอ่ะตรงเนี้ยกูเคยเจอ2ตัวแล้วเนี่ย โอ้โห ดูจบเลย <laughs> ลากผ่านดูจบเลย
นี่ไง
กัดแล้วกัดแล้ว โอ้โห
อะไร
อะไรวะอมมิดตัวเหยื่อแล้วนะ กระส่งด้วย เห็นมันอมมิดตัวเหยื่อแล้วนะเมื่อกี้ โอ้ กัดครับกัดครับ วิ่งอยู่ครับวิ่งอยู่ครับ โอ้โหหลุด อะไรวะสายยังวิ่งอยู่เลย เหยื่อกูไปแดกด้วย อะไรวะ
แล้ว
ได้ปะอยู่ไหม
ว่าดิ
อ้าวสายพันธุ์อีก เออ
เช็คชัดเช็คชัด
เน็กชาติ แซดเอ้ยครับ <laughs> แซดเอ้ยครับเท็กซัสครับเรียบร้อยครับ เฮ้ยกว่าจะรอด อยู่เว้ยสายสวยเว้ย สายสวยด้วย
ใบบัวเขาเป็นไงล่ะ
เอ้ยชมหน่อยเซ่ ฟ้าแต้มที่สองแล้ว
ยิ้ม ใจ อ้าว
ไม่ได้เปิด
เปิดอยู่ดีแล้
นี่
ว
สายสวยด้วย กบอะไรกบอะไรนี่แซดเอ้ยใบบัวครับ
เรียบร้อยเรียบร้อย
กบใบบัว
ได้ก่อนแบตหมดด้วย
<laughs>
โอเคครับ ซื้อ
โอ้โหเหี้ย กัดแล้วปล่อย กัดแล้วปล่อยวะ กัดแล้วปล่อย มีไซส์ด้วยเมื่อกี้อ่ะ โห อะไรวะหมานจริง อ๋อ กูไม่ได้ตกพอดี มัวแต่ถ่าย
ไง บอกแล้วตรงนี้มันมีตัวอีก
นี่ครับ
แฟดเลย
แต้มที่สามของน้าฟ้าอีกแล้วครับ ดวงไอ้นี่มัน ทำบาปขึ้นจริง
ไม่ธรรมดา
ไอ้คนบาป
<laughs>
<laughs> กัดอยู่
ฮะ
ตามกัดอยู่
ฮะตามกัด
อะไรเนี่ยโอ้ อะไรเนี่ยตามที่สี่แล้วตายแล้วโดนฟันยับอีกแล้ววันนี้
บอกแล้ว
มึงถ่ายเองเลยแล้วส่งรูปให้กูถ่ายคู่กับคันวางคู่กับคัน อะไรเนี่ย <laughs> โห ไอ้คนบาป <laughs> โหน้าฟ้าเล่นแต้มที่5แล้ว ตาย
ไง
เฉพาะหลุมนี้หลุมเดียวเล่นไป3แต้มแล้วเนี่ย
ด้วยเหยื่อตัวเดียว
โอ้โห
ดู
ย่นแต่ไม่ขาดครับ
<laughs>
มา ถือแยกอะไม่ต้องเกี่ยวถือแยกไปเลย
เนี่ยอย่างเงี้ย
1 2 3
เอาละครับ เตรียมตัวพบกับพวกเราโอเคมอคค่า อยากให้ทุกท่านรัดเข็มขัดให้แน่นๆ เตรียมพบกับความมัน เอาละครับ เราจะออกตัวแล้วนะฮะ เตรียมตัว ไป ฮุกหน้าใส่เกียร์สามใส่เกียร์สองคอคันเร่งเบิ้ลคันเร่งเดินคันเร่งในโค้งหักขวาออกไว้เดินหน้ายิงสับลงสับลงดึงไปไม่
เฮ้ยนี่มันเพลงอะไร บางคนฟังแล้วเขาก็ไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน แล้วก็ไม่รู้ใครเอามันเข้ามา บางคนเขาก็เรียกเลเก้ บางคนเขาก็เรียกสกา กระโดดฉีกแข้งฉีกขา เขาเรียกสกา หรือว่าเลเก้